สู่ภารกิจสำรองกับ Project Zomboid และโมนิก้ากับภารกิจวันนี้เหมือนที่ผมบอกไว้ใน part ที่แล้วครับ ว่าผมจะทำตรงเนี้ยใหม่สร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าความสนุกกำลังมา เพราะว่าเรายังขาดอุปกรณ์ครับที่จำเป็นพวกขวานพวกเลื่อยพวกอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็จะไปลุย Factory กันครับกับแผนที่ Google Map ไปเราไปดูแผนที่กันก่อนครับ นี่ครับที่ที่เราอยู่ประจำก็คือตรงนี้เหมือนที่ผมบอกไปใน part ที่แล้ว part นี้เป็น part 3.1 แล้วกันเนาะเพราะยังไม่เข้า part 4ครับ part 4ต้องไปหาอาวุธระยะไกลใช่ไหมเหมือนที่ผมบอกไว้แต่เหมือนกับว่าอุปกรณ์ผมอ่ะมันไม่พร้อมไงผมก็ว่าจะพาไปลุยตรงนี้กันลงข้างล่างกันก็จะมาจุดตรงนี้ Factory ใหญ่นี่ไง เดี๋ยวจะพลาดความสนุกกันผมก็เลยมาตัด part ให้ดูครับว่าจะไป Factory เล็กก็พอเนาะเพราะ Factory เล็กอ่ะน่าจะมีของได้เยอะกว่าปะของอย่างแน่นเลยแต่เราต้องบวกซอมบี้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะไปที่ตรงนู้นกันครับ เทรฟมาดูน้ำมันคันนี้ไม่น่าพอครับคันนี้ผมจะเอาไว้เหมือนกับ trade ข้างบนไงเพราะว่าน้ำมันยังน้อยอยู่ผมยังไม่ได้เข้าไปบวกในปั๊มอ่ะมันจะมีปั๊มใกล้ๆนะวันแหละ แต่ผมยังไม่เข้าไปบวกครับตอนนี้อยากทำ skill เขาไง ก็เลยว่าจะมาลุย Factory ให้ดูก่อนเดี๋ยวพลาดความสนุก อย่าอัดวิดีโอด้วยแหละไม่ใช่อะไรครับโอเคมาจึ๊บ อันนี้เก็บไว้ตรงนี้ เอาไว้ trade run อยู่ข้างบนครับแล้วก็คันนี้เราจะเหมือนกับไปพื้นที่ไกลๆก่อน เพราะว่าคันนี้น้ำมันเห็นปะเหลือเยอะ และคันนี้ก็สามารถที่จะชน zombie ได้ครับเพราะว่า ความสมบูรณ์ของคันนี้ 73% ที่เราดูกันใน part ที่แล้วนะ ขอต่อตรงนี้ก่อน ที่จริงเราไม่ต้องต่อก็ได้เนาะ ผมไปเอาแค่นี่หรือเปล่าวะ ไอ้พวกนี้ไว้ใส่ไม้ก็พอเนาะเพราะว่ามันจะทำให้รถช้าลงครับโอเคงั้นไปเลย เอาไว้ trade run ไม้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีอ่ะ มันไม่เหมาะกับการแบบ เดินทางไกลๆไง มันจะเหมือนกับหนักน้ำมันเรามากครับโอเคไปโอ้โหแล้วหมอกลง เราควรรอให้หมอกหยุดดีกว่าไหมเนี่ย ไม่เป็นไรผมจำทางได้ครับไป แล้วก็ขับยาวไปเลยคันที่เรอเฮ้ยรถขวางว่ะ ขับลากยาวไม่ได้นะครับอันตราย พังนะครับทำเป็นเล่น <laughs> ขับต้องขับดีๆครับ เราต้องเข้า Main Street ก่อนนี่ไง Main Street แล้ว Main Street น่าจะมี4เลนนะอันนี้เหมือนกับถนนเล็กเฉยๆครับ2เลน ต้องขับดีๆครับเพราะว่าเรายังมองไม่เห็นนี่ไงที่เราดูในแผนที่อ่ะ มันจะมีซอเอตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยดิ จะ ดับรถด้วยหนูอ่ะ ไม่ชอบดับรถมันเปลืองน้ำมันนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ชึบโอเคดีๆนะข้ามได้ ผมจะเข้าไปดูว่าข้างในมันคืออะไรไงโอ้โห โอ้โหเจอ shotgun โอเคเก็บเลย แต่ไม่มีกระสุนนะ เหมือนพื้นที่ตรงนี้เขาจะเปิดให้เราสร้างเนาะพื้นที่โคตรใหญ่อะ คือถ้าใครอยากปลีกวิเวกครับมาสร้างตรงนี้ได้เนี่ย แต่เราต้องกันสวยๆหน่อยนะเพราะว่าพื้นที่มันแบบโคตรกว้างครับ โหถ้ามีกระสุนเนี่ยผมบวก shotgun ให้ดูเลยนะเนี่ยแต่เล่นไป ไม่มีกระสุนสุดเศร้า ผมจะไป factory เล็กไงเราไม่ต้องบวกเยอะครับ โอเคเดินทางงั้นเราเจอกันที่ factory ครับผม มันค่อนข้างไกลอยู่นะ แล้วก็มีแต่หมอกไงไม่ใช่อะไร เดี๋ยวตัดภาพไปที่ factory ครับ โอเคมาถึง factory แล้วซอมบี้เอาเรื่องดูดิ แน่นๆเลยครับแน่นๆเลย ผมต้องใช้รถคันนี้ในการลากทับมันนะ อันนี้ factory ใหญ่ครับแล้วก็มีรถอยู่ป่าปลาเฮ้ยมีรถสีดำด้วยอยากได้วะ กุญแจผมใช้ได้ปะวะ แล้วหมอกมันลงอะไรตอนนี้วะเนี่ย มาขอจัดการซอมบี้ อันนี้ factory ครับ เขาบอกว่า factory พวกนี้เหมาะกับการอยู่นะครับถ้าเราเคลียร์ซอมบี้หมดแล้วนะ โหไม่สามารถเลยอะดูดิ เราไม่สามารถที่จะบวกได้ครับอันนี้ factory เล็ก อยู่ข้างล่างใช่ไหม โหรถอย่างแน่นนะ อันนั้น factory ใหญ่หรือเล็กวะเนี่ย แยกไม่ออกเลยครับมันไอ้นั่นไงหมอกมันลง ไอ้นี่ factory เล็กนี่ตรงนี้ นี่เล็กนะดูดิโคตรเล็ก โคตรเล็กเลยทีเดียวเชียโอเคไป อาจจะต้องแบบรีบไปรีบกลับครับเพราะว่าซอมบี้มันเยอะมาก แล้วหมอกก็โอ้โหไม่เป็นใจผมอะ ล็อกด้วยสุดยอดโหเยอะอะเยอะอะเยอะอะขอขึ้นรถก่อน ขอขึ้นรถก่อนเราขึ้นรถก่อน เยอะเกินเยอะเกิน ถ่ายมันครับ ดีแล้วแหละที่ผมเอารถคันนี้มา เราอาจจะได้รถคันใหม่กลับก็ได้ครับ ดูดิ ไม่สามารถที่จะบวกได้เลยอะ ถอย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 แล้วก็ทับมันเรื่อยๆเอาให้มันน้อยที่สุดครับปริมาณนะ เดี๋ยวรถเดี๋ยวผมมาซ่อมที่หลังก็ได้ เพราะว่ารถมันเยอะไง เราไปหารถคันอื่นก็ได้ทำนองนี้ เพราะว่ารถเทรดรันเรายังมีอยู่แล้วแต่ต้องมีรถกลับนะถ้าไม่มีรถกลับนี่อันตรายมากครับ ซอมบี้เยอะอย่างเงี้ยนะ แล้วทางกลับก็ไม่ใช่ใกล้เลยไง บีซอมบี้บีซอมบี้ ชอบการใจกันใช่ไหมพวกนายอ่ะ เหยียบดังกรวบดังกรวบอ่ะ <laughs> โคตรสะใจ กลายเป็นไซโคแพทไปแล้วเนี่ยผมอะ เหยียบดังกรวบดังกรวบอ่ะ แจมมาพวกนาย ตึงตาตึงใจไปแล้วพวกนายอ่ะโดนเหยียบเลย คือข้างหลังกับข้างหน้า damage มันจะต่างกันไง ถ้าเราข้างหน้าชนเยอะๆอย่างเงี้ย โอกาสรถเสียก็จะมีครับ มันเป็นลากซอมบี้ใหม่กันนะ รถมันจะเสียงดังอย่างเงี้ยเห็นปะ คือเราจะลากซอมบี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเคลียร์ factory ได้ผมว่า สวยแล้ว เราจะอยู่ตรงเนี้ยหาของได้แบบ เพลินๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเยอะไปแล้วรถเราพังก็จบครับ ชีวิตจบ เพราะเราจะไม่มีรถกลับ เราก็ต้องหารถดีๆกลับ ให้มันเหลือสัก4ตัวผมจะลงไปบวกมัน ตายกันเกลื่อน ถ้าลองคิดดูดิ ถ้าผมสร้าง molotov ได้เนาะโอ้ย เคลี้ยงใส่ซอมบี้น่าจะสะใจมากเลย เอาอีกแล้วไซโคพาธ ไอตัวคันคานน่ะผมชอบมา ดังกรวบดังกรวบอ่ะพวกนายอ่ะ ไหลเรา ไม่ได้เอาข้าวมาใช่ไหมเนี่ยผมอะ ตัวอยู่ไหนวะ อย่างเงี้ย safe สุดครับ แต่เราจะเหมือนกับว่าเราต้องเสีย แต่ผมพาไปดูก็ได้ damage ของรถเรา จากเท่าไหร่นะ73ป่ะ ผมจะพาไปดู ไง เกือบพังครับ เหลือ65คือข้างหน้า body พังแล้ว hood อะ 22% แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ข้างหลังพัง เหลือ 22% น่ะ เหยียบซอมบี้ประมาณนี้นะ เห็นไหม จากแบบเยอะๆครับ เหลือแค่นี้เลย เราต้องฟิก ถ้าผมเอารถคันนั้นมานะ จบ พูดเลยครับ จบเลย เอาล็อกหมดด้วยนะ เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว ถ้าเข้าไม่ได้นี่จบนะ ต้องไป factory ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย มีข้างหน้าอยู่ โหมันไกลอะผมขอขับรถมา โอเค ถ้าผมไม่ได้รถผมก็คงไม่ได้ทำ part นี้ครับ อันนี้ผมได้รถมาไง ก็เลยมาทำให้ดูได้ เพราะว่าเรายังมีรถที่สามารถใช้งานได้อยู่อะ ต่อตรงนี้ ขอดูรถหน่อย เห็นรถแล้วใจมันขึ้นอะใจมันขึ้นอะ เผื่อจะเจอ คุณโอ้ กำลังจะพูดว่ากุญแจ มีที่ไหนเนี่ย นายเซ็ง ดูอีกคัน มันต้องอยู่ในศพซอมเอา ต้องอยู่ในศพซอมบี้แหละผมว่าเนาะ สักตัว ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งอะผมว่า เพราะถ้าเอาอิงจากความจริงมันก็ต้องเป็นพนักงานที่เนี่ยแหละเนาะ อันนี้มีอุ้ยเจอกุญแจครับแต่ไม่รู้นี่น้ำมันเปล่า รถบอมีน้ำมัน ไปแล้ว เซ็ง ถ้าผมได้กุญแจรุ่นนี้มาผมน่าจะใช้กับคันอื่นได้เรื่อยๆโอเค มา Factory ในที่สุดก็ถึง ขอกินอาหารหน่อยผมพกอาหารมาอยู่ แล้วก็น้ำดื่มกินในนี้ได้ไหมเนี่ยมันน่าจะมีเหมือนกับ กระป๋องกระแป๋งน้ำนะ สำหรับพนักงานอะเนาะ เราต้องไปโรงงานเขาครับ Factory ใหญ่อันนี้มันเหมือนกับ ที่สำหรับพนักงานไงนี่ไงกระแป๋งน้ำ โอ้ ตู้กดน้ำที่ไม่มีน้ำใส่ใช่เรื่องใช่ราวไหมเนี่ย Factory ส่วนมากก็น่าจะเป็นไอ้พวกนั้นครับ พวกอุปกรณ์พวกอะไรอย่างนี้นะถ้าส่วนใหญ่ไง ถ้าเราจะมาหาอาหารใน Factory มันไม่ใช่เรื่องนะ มันจะไม่มีหรอก ยกเว้นเราไป store ใหญ่ข้างบนนะซึ่งน่าจะเยอะซอมบี้น่าจะเยอะกว่านี้ หิวน้ำเนี่ย กินน้ำไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็เติมน้ำไปด้วยครับ ผมมีขวดสำรองไว้ตลอดเห็นปะ เพราะเดี๋ยวเวลามีปัญหาเราจะได้เอาพก กินน้ำพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะดีกว่าครับคล่องตัวคล่องตัว เอ้าอันนี้มันไม่ใช่ Factory เหรออ๋อนู่นไงนี่ไง ว้าว โรงงาน Factory ว้าวอย่างใหญ่ ค้นเลย เจอไอ้นี่ครับหนึ่งอันเก็บ อย่าเพิ่งเก็บให้หมดนะ เก็บของที่เราจำเป็นก่อนที่ผมต้องการก็คือไอ้นั่นครับ อันนี้ผมมีแล้วแต่เก็บสต็อกไว้ก็ได้เพราะว่าเราเอารถมา เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มาว่ะ อันนี้ต้องใช้ครับอุปกรณ์เสริม เฮลิคอปเตอร์มันจะลากซอมบี้มานะเนี่ยถ้าเป็นเล่นไป เนี่ยต้องใช้เอาไว้เชื่อมเหล็ก เชิบ crowbar มันช้านะแต่มันแรงมากเก็บ เจออะไรเก็บหมดเถอะ อันนี้ต้องใช้หนักแล้วเห็นปะแป๊บเดียวเอง คือถ้าเราไม่มีรถมาจะลำบากครับ ไอ้พวก paint บ้านพวกอะไรเงี้ยไว้ที่หลังเลยครับ <laughs> งานมันละเอียดไอ้พวกนั้นนะ อ๋อมี metal ด้วย hammer นี่ไงผมเจอ hammer แล้วที่เราต้องการ เฮ้ยไม่ใช่ hammer ดิ ที่ผมต้องการมันเป็นไอ้นั่นครับ axe เพราะเราจะได้เอาไปตัดไม้ผมต้องการแค่ไอ้นั้นอย่างเดียวเลย ไม่มีโอเค screwdriver hammer ตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยมันอะไรวะไอ้เฮลิคอปเตอร์มันมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย แม่งลากซอมบี้ใหม่มาบึ้มเลยมันตามเสียงมาไง ตามเสียงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยแหละ แล้วผมก็ตายเล่นในไลฟ์อะ <laughs> อนาถเลยด้วยตายแบบอนาถอะอนาถจิตอนาถใจเลยด้วย ไม่มีเลยวะ หิวข้าวแล้วด้วยเนี่ยโคตรเซ็ง ไม่มี pickaxe ให้ผมเลยเหรอ อ๋ออันนี้อุปกรณ์ทำสวนครับไอเนี้ยแรงเนี่ยไอเนี้ย เอาไปใช้แทนอาวุธได้นะ เก็บก่อน มันเจาะเชาะเชาะเชาะซอมบี้ได้เลยไง มันก็มาบินวนอยู่ตรงนี้ไอ้นาย มันไม่ได้มาช่วยเราครับมันมาบินวนอะไรของมันก็ไม่รู้อะแล้วก็จบสิ้นกระบวนการผลิต มีแต่อุปกรณ์ทำสวนเนี่ย garden เดี๋ยวนะ garden ผมเก็บไปยัง เรียบร้อยเก็บไปแล้ว มันไม่มีปัญหาแล้วครับถ้าเราเคลียร์ซอมบี้อ่ะแต่ถ้าเฮลิคอปเตอร์มาอย่างเงี้ย เรากลับมาอีกรอบอาจจะเจอมันซอมบี้เยอะแบบนี้อีกรอบหนึ่ง ไม่มีเลย pickaxe ลูกพี่ pickaxe อยู่ไหน มีแต่ hammer สงสัยต้อง craft เองแล้วมั้ง pickaxe กันเนาะ หาโคตรยาก หายากกว่าปืน shotgun อีก shotgun เราเจอแล้วนะ <laughs> แต่ pickaxe ไม่มีวะนี่ไงเจอ hand axe แล้วสวย เสร็จสิ้นกระบวนการครับจบ hand axe ก็สามารถตัดไม้ได้เหมือนกันครับใช้งานได้แทนกันได้ไปก่อน อยากได้อันนึงอะ hammer ส่วนมากมันจะมีแต่พวกนี้เนาะโอ้โหมันอยู่ข้างในด้วยครับรังอะ คือถ้าเราเข้ารังในไม่ได้อะเราต้องใช้ step นี้นี่ยกไป แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าของข้างในมันยังมีอยู่ เราต้องย้ายของอะแต่ผมทำให้ดูก็ได้ ซอมบี้มันมาผมไม่อยากอยู่นานครับเฮ้ยมีล็อกด้วยเหรอ ถ้าเราอยากจะพังรังนี้ใช่ไหมเนี่ยรังข้างหน้าเราเนี่ย เราก็ยกของไปก่อนแล้วเราก็ใช้วิธีนี้พัง ชึบเห็นปะก็จะพังไปเลยทำนองนี้ครับ แล้วเราก็จะไปค้นของข้างในได้คุยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิธีนี้สามารถที่จะทำเป็น defensive ได้ครับสมมติถ้าเรามีบ้าน มีประตูสัก4ประตู5ประตูอย่างเงี้ยเราเอาไอ้ลังพวกเนี้ย ยกใช้ step ยกแบบเมื่อกี้แหละแล้วก็ไปปิดประตู ทางเนี้ยสมมติว่าถ้าผมอยากจะปิดทางนี้ใช่ไหมผมไม่ได้ยกลังมาใช่ไหมเนี่ย ฮะลังหายไปไหนวะ อ๋อมันอยู่ที่พื้นครับผมไม่ได้เก็บมาเดี๋ยว ผมหนักไงไม่อยากใช้เยอะ มันน่าจะกลายเป็นไอ้นี่ไปเลยนะน่าจะกลายเป็นเหมือนกับนี่เป็นไม้ไปเลย แล้วก็เอาลังพวกเนี้ย ผมใช้ลังกระดาษอยู่ครับหรือไอ้พวกเหล็กอะไรเงี้ยผมจะใช้พวกนั้นนะ ในการแบบปิดประตูพวกนี้ไง แต่ต้องมีทางออกสัก4ทางนะถ้ามีแค่2ทางแล้วเราปิดทางหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าซอมบี้มันบุกหน้าบ้านเราก็จบครับเพราะเราไม่มีทางหนีไง เราต้องมีทางออกเยอะๆเหมือนที่ผมบอกแหละทางออกต้องสัก 4-5 ทางให้มี pickaxe ด้วยว่ะ อยากได้มากเลยนะเนี่ยนาย จับหนักหนักมากแล้วครับหนักถ้าหนักแดงอย่างเงี้ยอันตราย เราต้องไปเอาของไปใส่รถก่อน โอเคเดี๋ยวมาใหม่ เหลืออีกหน่อยนึง เผื่อเราจะเจอ pickaxe ไงไม่ใช่อะไรผมอยากได้ pickaxe มากเลย ถ้าผมมี pickaxe ผมจะดีใจสุดๆมีข้างบนดีครับ ทางแย่งเยอะ แย่งเชิบ น่าจะพกอาหารมาสัก2 อันโคตรเซ็ง ลืมพกอาหารมา แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วผมได้ของที่ผมต้องการแล้วครับ อ๋อมีเบอร์เกอร์อยู่แต่เน่า เก็บของไปก่อนหนัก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  ปึ๊บนี่ ถ้าเราหนักเราจะช้าครับ เอาของเข้ารถของเข้ารถ เอาให้มันเบาที่สุดไว้ก่อนเซเบอร์โอ้ shotgun วะ ถึงว่าหนักอะไรหนักไอ้ shotgun นี่เอง ขโมย shotgun คนอื่นเข้ามาอันนึงอะ บ้านร้างกลางป่าใหญ่ แถบ โอ้ยคุ้มครับ คุ้มกับที่รถเราเสียไป 60% เนาะ แต่ถ้าไม่มีรถสำรองผมว่าอย่าเลยอย่าเพิ่งทำอย่างนี้ครับอันตรายมากอะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีรถสำรองแล้วรถมันพังอะเราจะไม่มีรถแบบ support เราเลยไง เราจะไม่มีรถที่สามารถใช้ได้เลยอะ เราต้องมีรถสัก3 คันถ้าจะแบบ คันหนึ่งไว้บวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีก2 คันเอาไว้เหมือนกับ เลื่อนไปตามทางต่างๆทางที่เรามีอยู่ โอเคไป ถึงตรงไหนแล้ววะเนี่ยคุกมันเยอะจัดครับจำไม่ได้วะ มันมีแบบรังที่มันอยู่ข้างใน2ฝั่งอ่ะมันดูลำบากมาก ไม่มี ผมกดตรงนี้ก็ได้นะดูตรงนี้ง่ายๆอย่างนี้ เห็นปะ กดนี้ก็ได้ครับ เราจะได้ไม่ต้องแบบเลื่อนไปเลื่อนมาเดินไปเดินมา Screwdriver ผมมีแล้ว ผมจะจำไว้ว่าตรงเนี้ยเราสามารถมาเก็บของได้ จะไม่ยกไปหมดหรอครับยกไปหมดยังไงก็ไม่ไหวเนาะแม่งเยอะ ส่วนมากจะเป็นพวกไอ้นั่นน่ะเลื่อยอะไรอย่างเงี้ย pickaxe นี่ rare สุดในเกมใช่ไหมวะเนี่ยหาโคตรยาก ถึงว่าต้องให้ craft pickaxe อะ สุดเซ็ง ไม่มีแล้วมั้งจึ๊บอ่ะไล่ดูอย่างงี้ นี่ไงเจอแล้ว axe สวย ภารกิจ complete ผมต้องการแค่ pickaxe หรือ axe หรืออะไรอย่างเงี้ยอันเดียวครับเท่านั้นเลย แล้วก็กลับบ้านได้แล้วมันมีอะไรอีกไหมข้างบนนะเดี๋ยวไปดูข้างบนแป๊บ ตรงนี้ผมหาแล้ว เนี่ยไอ้ระเบียงอย่างเงี้ยมันยกได้นะ ผมก็ยกเล่นประจำครับ แล้วก็ไปวางตรงประตูปิด สนุกดีชอบ โอ้โห อ๋อมันเป็นแค่ชั้นพวกนี้ใช่ไหมนี่ไงแอคอีกอันนึงเอาไปให้เยอะๆเลยครับ เพื่อความแจ่ม นี่อีกอันเอาไปให้หมดเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้เราต้องเรียน skill carpenter เราต้องมี axe เยอะๆในการตัดไม้อะไรอย่างเงี้ยอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันไง อ๋อมีชั้นบนด้วยนี่ไง คือจะมาสร้างเล่นก็ได้นะ มาอยู่ตรงนี้เลยก็ได้ครับ ถ้าแบบสายเหมาะกับสายสร้างอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามาอยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะ เพราะว่าอุปกรณ์มีครบครันนะ เดี๋ยวผมไปดูว่ามันมีป่าไหม ออกไปดูให้ อ่ะกลับบ้านถือว่า successful ครับเขาหิวแล้วไง ความหิวทำให้เรา damage เราลดลงครับ ผมจะไม่อยู่นาน และดู ตอนมาอย่างกับ Silent Hill ดูตอนกลับดิสว่างสดใสจ้านภาลัยเก็บ แจ็บ แจ็บ เอาหนักแล้วว่ะ ได้แค่นี้โอเคตัวเราไม่หนักแล้วไม่เป็นไรยกได้อยู่ ไป เห็นป่ะจากสตาร์ทแบบดีๆอ่ะ เริ่มแบบงี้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 เดี๋ยวผมไปดูรถก่อน factory ใหญ่ผมยังไม่พาเข้าครับเพราะว่ามันใหญ่จัด ใหญ่มาก มากถึงมากที่สุด มันไม่เหมาะกับการเข้าไปไงเพราะผมได้ของที่ผมต้องการแล้วอะ ถือว่าผม success แล้วนะ โอ้ แบนเอ็ด อะไรแล้ว แรงครับเคียวอ่ะมันเจาะกะโหลกเลยฮะ โคตรสะใจ แท็กซี่คันหนึ่ง แต่ถ้าผม เก็บไปผมก็เอาไปไม่ได้ปะ โอเคงั้นกลับดีกว่าครับ เพราะถ้าผมเก็บรถได้ผมก็เอาไปไม่ได้อยู่ดีเนาะ ทางมันไกลไง คือถ้าจะเอาไปให้ได้ก็ต้องเป็นคันรถคันเล็กอะแล้วเราก็พ่วงไปเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อยากได้เฮ้ย แต่รถผมไม่สามารถที่จะป้องกันไอ้นั่นได้แล้วอะชนซอมบี้ได้แล้วอะ ซอมบี้เยอะด้วยครับดูดิแน่นๆเลย งั้นเดี๋ยวผมมาใหม่แล้วกันเดี๋ยวไปเล่นในไลฟ์เอาครับ ไปกลับ มันไม่เหมาะครับไม่ไอ้นั่นไม่ใช่ไม่เหมาะไม่สมควร ถ้ารถผมพังนี่ผมกลับบ้านไม่ได้นะจบ เห็นป่ะกระพริบแล้ว ข้างหน้าเราเหลือ 22% ไงผมว่าชนอีกประมาณ5ตัว รถพังครับ มันไม่คุ้มกับการเดินกลับไกลขนาดนี้ แล้วก็หิวข้าวอะไรอย่างเงี้ย อันตรายสุดๆถูกทางไหมวะเนี่ยผมอะ โอเคถูกแล้ว มันจะมีไล่ข้างบนครับทางเมื่อกี้ขาวๆอะ เราสามารถไปหาของได้เป็นเหมือนกับบ้าน มีอยู่3หลังมั้ง แต่ผมไม่ไปแล้วเราได้ของที่ต้องการแบบ perfect กลับไปเจอกันที่มั่นครับผม เลย เชอะ เฮ้ยยังไม่ถึงนี่หว่า ที่มั่นอยู่ข้างบน โอเคมาถึงเรียบร้อยครับที่บ้านเรา เราก็ได้อุปกรณ์จำเป็นเรียบร้อยกับการลุย Factory โอ้โหอย่างมันนะเนาะโคตรชอบ ถือว่าผมคุ้มค่ามากครับ กับการลงทุนที่เสียรถไป เกือบ 20% กับซอมบี้เป็นฝูงนะ เราได้ของตามนี้ไง ครบถ้วน ได้ที่ตัดไม้ครบแล้วตามตัวครบแล้วครับ เก็บมาได้เรียบร้อยโอเคไปเก็บของขอกินข้าวอาหารก่อนนะหิว ไม่ไหวแล้วหิวข้าวเอาไม่มีที่เปิดขวดโคตรเซ็ง นี่ไงมีช็อกโกแลตช็อกโกแลตกินช็อกโกแลตก่อน ให้หมดเลยหนูอะหิวจัด แจ่ม อ่ะฮะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับที่เหลือก็คือเก็บของแล้ว ผมไม่มีอะไรต้องทำแล้วครับก็แค่เก็บของเข้าสต็อก ตอนนี้ผมจะใช้สต็อกตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเล่นในไลฟ์ผมก็จะใช้สต็อกพวกนี้เนี่ย มันจะมีสต็อกตรงนี้ที่สามารถเก็บได้แล้วก็ข้างหลังสต็อกใหญ่นี่ไง สามารถเอาของมาวางได้อะไรอย่างเงี้ย พวก axe พวกอะไรที่ผมยังไม่ได้ใช้ผมจะใช้ hand axe ก่อนครับในการตัดไม้การตัดไม้ก็คือขึ้นข้างบนแหละ ที่พักเล็กผมอะ ที่เบอร์เกอร์ร้านเบอร์เกอร์นั่นแหละตรงนั้นแหละครับก็จะเป็นที่ตัดไม้ผมนะผมก็จะไปกลับฝึก skill อยู่แล้วเดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่งครับถ้า skill ผมเยอะแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะไปฝึก skill ที่ไลฟ์ทวิตเพิ่มเติมก่อนไง แล้วเดี๋ยวผม skill เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ long range แล้วคราวนี้อุปกรณ์ระยะไกลนะ ไอ้พวกปืนพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น part 4ของเกมนี้ครับ แต่จะมาอีกทีน่าจะอีก3วันหรอมั้งขอดูก่อนละกันครับอยากสร้าง base ให้มันเสร็จก่อนไง คอนเทนต์มันไม่มีอะไรอ่ะก็คือสร้างสร้างสร้างเฉยๆครับ มันก็จะซ้ำๆอ่ะผมก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอให้ดู แต่ตรงนั้นอ่ะเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาใหม่ วันนี้เสร็จเรียบร้อยได้แอคมาลืมล่ำเลยทีเดียว ถือว่าแจ่มอยู่ครับ ไปแล้วครับผม ได้เวลาสร้าง basement สักที2 part เลยเนาะ มี3กับ 3.1 เนี่ยกว่าจะได้แอคเนี่ยมาโอ้โหนึกว่าไม่มีแล้วตอนแรกอะ ดีนะยังได้มา สุดยอดเลยทีเดียว